ดำเนินการเรื่องของการบริหารซึ่งเป็นในเรื่องของตัวชี้วัดย่อยที่2ครับการบริหารงานนะครับ จะถามตั้งแต่ O10 ไปถึง O17 นะครับ O10 ถึง O17 นะครับไล่ตั้งแต่แผนดำเนินการประจำปีนะครับ การกำกับติดตามรอบ6เดือนนะครับรายงานผลประจำปีคู่มือมาตรฐานการปฏิบัติงาน มาตรฐานการให้บริการ ข้อมูลเชิงสถิติการให้บริการ รายงานผลสำรวจความพึงพอใจการให้บริการ แล้วก็ e-service นะครับทั้งหมด10ถึง17นะครับ O10 ถึง O17 ก็จะมี detail ของตัวเกณฑ์นะครับก็ยกมาจากตัวคู่มือนะครับเช่นแผนดำเนินการนะครับข้อ O10 นะก็ต้องมีการดำเนินการตามภารกิจ ระยะเวลา1ปีนะฮะก็จะเห็นว่ามีข้อมูลรายละเอียดนะครับอย่างน้อยประกอบด้วยนะฮะอย่างน้อยประกอบด้วย ความสำคัญนะฮะว่าต้องมีโครงการกิจกรรมงบประมาณที่ใช้ระยะเวลาในการดำเนินการแล้วก็เป็นแผนที่มีระยะเวลาบังคับใช้ในปีที่มีการประเมินคือปี64อันนี้ผมไม่ติดใจแล้วผมคิดว่าเขตมีข้อมูลมันครบอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าอยากจะให้ไปดูในส่วนขององค์ประกอบว่าให้ครบตามเกณฑ์ที่ระบุไว้หรือไม่นะครับ นี่คือ O10 นะฮะเรื่องของแผนดำเนินการประจำปี นะฮะเมื่อมีแผนการดำเนินการประจำปีแล้วก็ไปดูที่ O11 ครับจะต้องมีการกำกับติดตามการดำเนินงานประจำปีนะครับรอบ6เดือนนะครับเอาแค่2ไตรมาสแรกก็พอนะครับก็ต้องมีการแสดงความก้าวหน้าในการดำเนินการนะครับมีเนื้อหาหรือรายละเอียดความก้าวหน้า แล้วก็เน้นย้ำว่าอย่างน้อยประกอบด้วยครับ ความก้าวหน้าการดำเนินการแต่ละโครงการหรือกิจกรรมแล้วก็รายละเอียดของงบประมาณที่ใช้ในการดำเนินการเป็นอย่างน้อยนะครับเป็นอย่างน้อยแต่ท่านจะมีมากกว่านี้มีการวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรคเพิ่มเติมผมก็คิดว่าทำได้นะครับแต่ว่าเกณฑ์การพิจารณาต้องมีเรื่องของความก้าวหน้าของโครงการกิจกรรมแล้วก็งบประมาณนะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลในการ นะฮะของการดำเนินการใน6เดือนแรกนะครับ2ไตรมาสแรกของปี64นี้นะครับ นี่คือ O11 นะฮะการติดตามแล้วก็ผล นะฮะการดำเนินการในประจำปีนะครับตัวนี้เป็นผลของปี63นะฮะปี63เป็นผลการดำเนินการตามแผนการดำเนินการประจำปีนะครับ มีข้อมูลรายละเอียดสรุปผลการดำเนินการอย่างน้อยอีกนะอย่างน้อยประกอบด้วยมีสรุปผลการดำเนินการตามโครงการกิจกรรมมีการใช้จ่ายงบประมาณ มีการหาอุปสรรคข้อเสนอแนะ ผลและผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายนี่คือสิ่งที่เกณฑ์กำหนดไว้ว่าจะต้องมีอยู่ในเล่มการดำเนินงานผลของปี63ที่ผ่านมานะครับต้องมีให้ครบองค์ประกอบ ที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ท่านจะเห็นว่า ตัวอย่างของประเด็นข้อคำถามทั้ง O10 O11 O12 จะเป็นตัวอย่างของเกณฑ์การประเมินที่เป็นมาตรฐานของปปชนะครับของการประเมิน ATA เขาจะถามอะไรบ้างครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยเขาจะถามเรื่องของ หน่วยงานมีแผนการดำเนินงานไหมใช่ไหมครับอย่างเช่นตัวนี้ก็คือข้อ 10 มีแผนการดำเนินงานไหมของปีนี้นะครับแล้วพอมีแผนแล้วมีการ ดำเนินการกำกับติดตามหรือไม่ใช่ไหมครับแล้วก็ตัวที่3ก็คือแล้วผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนี่คือข้อถามส่วนใหญ่จะเป็นถาม3ประเด็นนี้นะครับสิ่งที่ท่านดำเนินการอยู่ปัจจุบันมีการติดตามหรือไม่แล้วก็ผลของปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไรเพราะว่าผลของปีที่ผ่านมามันจะมีปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะซึ่งเขาก็คาดหวังว่าจะมีการนำไปปรับปรุงนะครับเป็นแผนการดำเนินงานในปีถัดไปนะครับนี่คือตัวอย่างของการดำเนินการนะครับประเด็น O10 ถึง O12 นะครับจะเป็นโครงสร้างคำถามจะประมาณนี้ครับท่านครับแต่เพียงแต่มีเรื่องขององค์ประกอบที่จะไม่เหมือนกันในบางข้อเท่านั้นเอง นะครับ ต่อไปคู่มือการปฏิบัติงานเรื่องของการปฏิบัติงานนะครับ O13 นะครับครับคู่มือหรือมาตรฐานการปฏิบัติงานตัวนี้ก็ต้องเป็นการแสดงคู่มือนะครับ แนวทางปฏิบัติงานของเจ้าที่ของหน่วยงานที่ใช้ยึดถือปฏิบัติเป็นมาตรฐานเดียวกัน นะครับย้ำว่าเป็นทุกกลุ่มทุกหน่วยนะครับเรื่องนี้คู่มือมาตรฐานการปฏิบัติงานนะฮะทางสปท.เนี่ยมองว่าเป็นสิ่งที่ทางสปท.ได้ ทำเกณฑ์ให้มีความเข้มข้นกว่าเกณฑ์ของปปช.นะครับถ้าเราไปดูปปช.แล้วอาจจะยังไม่ได้กล่าวโดยละเอียดแต่สิ่งที่ทางโครงการได้มีการนำเรียนในการชี้แจงในทุกๆปีที่ผ่านมาทางท่านดร.ภูธรเนี่ยก็บอกว่าอยากให้มีการทำคู่มือการปฏิบัติงานทุกกลุ่มทุกหน่วยนะครับซึ่งหลายๆเขตก็มีการดำเนินการในส่วนนี้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่มันเกิดเป็นผลพลอยได้จากการที่เรามีระบบการประเมิน ITA มาใช้ในการประเมินหน่วยงานก็เกิดเป็นทำให้เขตมีแนวปฏิบัติที่เป็นคู่มือนะครับของทุกกลุ่มทุกหน่วยขึ้นมานะครับตัวนี้น่าจะไม่มีปัญหาในเรื่องของคู่มือตัวนี้นะครับ ต่อไปเป็น O14 ครับถึง O17 จะเป็นเรื่องของการให้บริการนะครับ ตรงนี้แต่ที่ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะมีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับเป็นข้อมูลพื้นฐาน นะครับต้องแสดงคู่มือแนวทางการปฏิบัติ ที่ผู้รับบริการนะครับ ใช้เป็นข้อมูลในการติดต่อขอรับบริการนะครับมีข้อมูลรายละเอียดของการปฏิบัติ ประกอบด้วยนะครับตรงนี้จะบอกว่าประกอบด้วย นี่คือประเด็นในการพิจารณาครับขอให้ท่านดำเนินการตามเกณฑ์ตามองค์ประกอบนี้ท่านก็จะได้คะแนนครับก็คือมีคู่มือแนวทางการปฏิบัตินะครับมีประเภทของงานการให้บริการมีขั้นตอนมีแผนผังแผนภูมิ ระยะเวลาที่ใช้ในการให้บริการในแต่ละกระบวนการแล้วก็ผู้รับผิดชอบการให้บริการนี่คือองค์ประกอบขั้นพื้นฐานครับที่หน่วยงานทุกหน่วยงานนะฮะต้องมีในเรื่องของการให้บริการนะครับก็แล้วก็นำมาจากปปช.มาให้มาปรับใช้กับทางเขตพื้นที่หลายเขตมีการดำเนินการตามนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็บางเขตก็มีมาตรฐานที่สูงกว่าเกณฑ์การประเมินด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้คือเป็นองค์ประกอบเบื้องต้นนะครับมีคู่มือนะครับย้ำอีกครั้งคู่มือนะครับประเภทงานให้บริการมีขั้นตอนมีแผนผังนะครับมีระยะเวลาแล้วก็มีผู้รับผิดชอบนะครับเรื่องของการให้บริการ นะครับ ต่อไปเป็นข้อมูลเชิงสถิตินะครับการให้บริการ จะเป็นการให้บริการนะครับ ของหน่วยงานในรอบ 6 เดือนแรกนะครับ 6 เดือนแรกของปี 64 นะครับตอนนี้เราจะสามารถเก็บได้หลายเขตสามารถเก็บผ่านทางออนไลน์ได้นะครับเรื่องของข้อมูลการให้บริการนะฮะเดี๋ยวตัวอย่างของเรื่องของการสถิติตัวนี้เดี๋ยวก็จะมีทีม ITA Coach นะครับคอยให้คำแนะนำอีกครั้งนึงว่าจะมีตัวอย่างอย่างไรนะครับหลายเขตก็ทำมาเผยแพร่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับอาจจะมีการเรื่องของการสรุปให้บริการในแต่ละกลุ่มงานใช่ไหมครับว่ามีการติดต่อในเรื่องกลุ่มงานนี้อันนี้กี่คนกี่คนกี่คนประมาณนี้ครับเป็นข้อมูลในเบื้องต้นนะครับเพราะว่ามันจะไปเชื่อมโยงกับอะไรฮะเพราะว่าตัวเนี้ยมันก็จะดึงมาจากตัวที่เราต้องมีการวิเคราะห์ผลความพึงพอใจใช่ไหมครับตัวนี้ครับมีการให้บริการแล้วก็ต้องมีการวิเคราะห์ว่าการบริการในแต่ละด้านนั้นนะครับ ผู้มารับบริการมีความพึงพอใจ ในภารกิจงานนั้นๆมากน้อยเพียงใด ซึ่งจะเป็นตัวนี้จะเป็นรายงานผลการสำรวจความพึงพอใจการให้บริการนะครับ O16 หลายๆเขตนะครับปีที่ผ่านมาพลาดกันเพราะว่า ไม่ได้นำผลของปีที่ระบุไว้ในเกณฑ์มาตอบนะครับ O16 ต้องเป็นผลของความพึงพอใจในการให้บริการของหน่วยงานในปี 63 ที่ผ่านมานะครับ 63 ที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นว่า ตัวนี้ฮะ ย้อนอีกครั้งหนึ่งฮะ O14 นะครับจะเป็นคู่มือที่เป็นปัจจุบันที่เป็นมาตรฐานการปฏิบัติงานของหน่วยงานท่านในปัจจุบันนะครับแล้วก็ข้อมูลสถิติตัวนี้นะครับจะเป็นข้อมูลที่เก็บในปีงบประมาณ 64 นะครับปีงบประมาณ 64 และ O16 จะเป็นผลความพึงพอใจที่เกิดจากการสรุปในปี 63 ที่ผ่านมานะครับนี่คือประเด็นข้อคำถามนะครับแล้วก็เพิ่มเติมอีกอันหนึ่งนะฮะ EO17 ครับ e-service ครับแสดงช่องทางที่บุคคลภายนอกนะครับสามารถขอรับ บริการตามอำนาจหน้าที่หรือตามภารกิจของหน่วยงานนะครับผ่านช่องทางออนไลน์นะครับได้อันนี้ก็ทุกเขตมีอยู่แล้วครับเรามี Smart OBEC Smart My Office มี AMS อยู่แล้วนะครับหรือโปรแกรมอื่นๆนะครับตัวนี้ก็สามารถนำมาตอบได้นะฮะเดี๋ยววิธีการตอบเดี๋ยวจะมีการอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะนี่เรามาถึง O17 แล้วข้อมูล ส่วนใหญ่เป็นข้อมูลเรื่องพื้นฐานครับ ก็อยากให้ท่านไปเพิ่มเติมนะครับส่วนใหญ่เป็นข้อมูลที่ท่านมีอยู่แล้วจะเอาไปเติมเต็มรายละเอียดนะฮะให้มันครบถ้วนตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับ